สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านๆตามใจบีค่ะ คลิปนี้บีจะมาถ่ายให้ดูว่าบีล้างบ่อลูกหอยนะคะ แล้วจะเป็นยังไงกระทบกับ ลูกหอยไหมนะคะอันนี้คือบีปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะคะ แล้วก็ตรงที่บีปล่อยน้ำบีก็จะเอา ตัวนี้รองไว้เป็นที่ตักปลาหางนกยูงค่ะรองไว้เพราะว่าเผื่อเวลามีลูกหอย เล็กๆเขาไหลออกมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้รองรับตรงนี้ด้วย ถ้าไม่เสียดายก็ปล่อยไปเลย <laughs> แต่นี่เสียดายเนาะ ก็เลยเอาอันนี้ค่ะ เป็นกระชอนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรที่ตักปลาหางนกยูงอ่ะ ก็ลองไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือน้ำหมดแล้วบีลืมมาถ่ายตอนปล่อยน้ำนะคะ น้ำมันไหลออกไปหมดแล้ว ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นลูกหอยเชอรี่นะคะ ลูกหอยเชอรี่ อย่างตัวเนี้ย เห็นไหมคะ ตรงนั้นนะมันจะเป็น บักฮุ่ง มะละกอนะคะบักฮุ่งก็คือบีเอาเศษบักฮุ่งมาให้เขากินนะคะ เขาก็จะเกาะ เยอะๆแบบนั้นนะคะ ก็จะเต็มไปเลยค่ะ คือบ่อนี่เป็นบ่อตอนแรกเป็นบ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่บีเคยบอกว่าที่นี่เอาแม่พันธุ์ลงไปเขาก็จะกินกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย จะมีหลายรุ่นนะคะ เวลาเปลี่ยนน้ำหอยนะคะ เวลาเปลี่ยนน้ำหอยบีก็จะปล่อยน้ำออกเลยนะคะ อันนั้นจะเป็นตรงที่น้ำออกนะคะ ที่หอยเกาะๆกัน เดี๋ยวบีจะเอาเขาออกมาแล้วก็จะ ค่อยๆปล่อยน้ำใส่นะคะ อันนี้ค่ะ ท่อน้ำนะคะ ก็ปล่อยเขาออกมาเลยค่ะ แล้วก็หาตะแกรงรองแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามัน เขาเอิ่นว่าอย่างมัน หอยมันตัวใหญ่แล้ว มันก็จะไม่ค่อยออกมานะคะ ก็จะมีกระเด็นออกมา ฝั่งนี้ อันนี้คือตอนเปิดน้ำ ครั้งแรกมันอาจจะพุ่งออกมา หอยเขาอาจจะพุ่งออกมาไกล ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็หาแนวฮองไว้ ถ้าหาอันฮองอันใหญ่ๆได้ก็ดีนะคะ บีบ่มี บีมีแค่นี้ บีก็เลยฮองแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ลูกหอยน้อยๆ น้อยนิด น้อยนิด เห็นบ่ กล้องบ่ซูม บ่มีมือซูม นะคะ อันนี้ลูกหอยน้อยๆ เขาก็เก็บได้ เขาก็มองหาโดยสายตา มันอันนี้หลายก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะ ก็ปล่อยมันไป บีเฮ็ดแบบนี้มันก็บ่ได้มีผลกระทบอีหยังกับเขา เพราะว่าเขาก็สามารถทิ้งช่วงที่จะ ปล่อยน้ำออกไปแค่นั้น แล้วเขาก็เติมน้ำเข้าไปใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อจ้ะ หอยตรงนี้นะ คือจับกล้องมือเดียวนะคะ มันอาจจะขลุกขลักนิดหน่อย อันนี้จะเป็นดิน ดินที่ถมเขาก็เดี๋ยวเก็บขึ้นมาก่อน เขาจะไหลมาน้ำน้ำนะคะ นี่บีจะเอาผ้าอุดไว้นะคะ แล้วผ้าเขาอยู่ไหนอะ <laughs> ประเทศไทยพี่น้อง ข่อยเอาผ้าไว้ใส่ละพี่น้อง ผ้าอุดไว้ ก็จะเอาดินถมอีกทีนึง เห็นบ่ เอาผ้าอุดไว้แล้วก็เอาดินถมน้ำมันก็จะบ่ออกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น บ่อที่ว่า ลูกหอยเชอรี่คือกันค่ะบ่อนั้นก็จะเป็นบ่อแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อลูกหอยเชอรี่บีได้เปลี่ยนน้ำไปแล้วนะคะ เขาก็ โอเคอยู่ นะคะ อันนี้คือเห็นไหมคะ ก๊อกเปลี่ยนน้ำบีก็เปิดเลยนะคะ เปิดแล้วก็เอาตัวไอ้กระชอนน้ำมากรอง ลูกหอยมันยัง มีหน่วยหน่อยอยู่เพราะว่ามันยังมีไข่อยู่เห็นไหมคะไข่พวกนี้ยังบีก็จะเอากรองแบบนี้นะคะ เอาร่องไว้เพื่อร่องลูกหอยนะคะร่องลูกหอย ร่องลูกหอย เสียดายพวกที่เขามากับน้ำเขายังต้านน้ำบ่ทันได้เขาก็สิไหลมากับน้ำมันก็สิมีหลงเหลือที่ว่าแบบ ลูกหอยตาย ก็ยังมีหลงเหลือมานะคะ เพราะว่า บางเทื่อเฮาบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเฮากองไว้ก็จริงแต่ว่าเฮาบ่เห็นจังซี่นะคะ มันก็ มีแน่แต่ก็ บ่หลายนะคะ มันก็เอากองไว้จังซี่นะคะ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังกระชอน ตักปลาหางนกยูงแม่นบ่คะ ประมาณนั้นแหละค่ะ นะคะบีก็เอาลงกับเปลี่ยนน้ำเลยค่ะ ปล่อยน้ำออกเบิดออกเบิดจนไอเนี้ยค่ะเขาก็เติมน้ำเข้าไปใหม่นะคะ เติมน้ำเข้าไปใหม่จ้ะประมาณนี้มันก็บ่ได้กระทบอีหยังหลาย เพราะว่าเขาก็สามารถที่อยู่ได้ อันนี้ลูกหอยนี่คือใหญ่ประมาณนึงแล้วนะคะ ประมาณ เกือบจะ2 เดือนแล้วนะคะ เกือบจะ2 เดือนแล้ว เขาก็เลยยังแข็งแรงอยู่นะคะ อันนี้ค่ะมีเปิดน้ำมาแล้วน้ำบ่อนี่ก็สิหกๆเนี่ยจักหน่อย เห็นไหมคะลูกหอยเขาก็จะอยู่ห้องเขาแบบนั้น มันก็จะบ่ได้กระทบอีหยังหลายนะคะ นะจ๊ะหอยมันจะมีหลายรุ่นคือที่บีบอกเนาะค่ะเนาะ อันเนี้ยน้ำเนี่ย มันจะไหลแห้งบีก็เอาใส่ล้อรถไว้สักก่อนเนาะค่ะ สายยางเห็นไหมคะ เนี่ย มันจะได้บ่ไปกระทบกับดินกับ ตัวหอย อันนี้ล้อยางบีเอาใส่ไว้ให้เขามาไต่มาหยังสิล่ะค่ะ กระปลูกผัก อันนี้จะเป็น เฮ็ดเป็นไข่ๆบ่อธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บ่อแรกที่เคยบอกว่าให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาลงนะคะ จะประมาณนี้เนาะ เขาก็โอเคอยู่ค่ะ เขาก็บ่ได้มีปัญหาหยังหลาย นอกจากว่าเฮาจะ หาแนวมากรองน้ำอะเพื่อที่จะเก็บลูกหอยไว้นะคะบ่ให้ลูกหอยไหลออกไปนำน้ำสินะคะ แค่นั้นเอง ก็มันก็บ่ได้กระทบอิหยังมากมายค่ะ เพราะว่าหอยเขาก็ อยู่ธรรมชาติของเขาได้นะคะ ส่วนพวกปลาหางนกยูงก็ ยังเกาะลอยๆอยู่ แค่เขาหาตะแกรง หากระชอนมาฮองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะ วิธีเปลี่ยนน้ำเมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งลืมนะคะ <laughs> ตอนปล่อยน้ำออกเพิ่นก็น้ำก็ไหลไหลไหลไปบีก็เอากระชอนฮองไว้จั่งซั้นล่ะค่ะ ฮองไว้ บัดพอน้ำเบิดแล้วบ่คะเราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ก็แค่นั้นล่ะค่ะบ่ได้มีอิหยังมากมายนะคะ อันวิธีการของบีก็คือมีเท่านี้ค่ะ บอกพี่น้องเบิดซุสิ่งซุอย่างพอดีมี พี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นถามมานะคะ ว่า มันจะมีผลกระทบอิหยังกับหอยบ่ก็บ่มีนะคะบีว่ามันบ่มีนะแค่เราเปลี่ยนน้ำซื่อเห็นบ่คะก่อนนั้น นะคะ เขาก็ยังกินอาหารได้ปกติยังเกาะ ไอ้เศษมะละกอเศษบักหุ่งเสยอยู่ค่ะ เธอก็กินได้ปกตินะคะ แค่เราเปลี่ยนน้ำใหม่ ถ้าน้ำเน่าล่ะ มันสิมีผลกระทบแน่นอนค่ะ เพราะว่าหอยเขาสิตายนะคะถ้าน้ำเน่าน่ะหายก็สิเฮาสิมาเปลี่ยนน้ำนี่ค่ะ วิธีการเปลี่ยนน้ำเราก็แค่ดักหอยดัก ตัวหอยไว้บ่ให้มันไหลไปกับน้ำแค่นั้นล่ะค่ะ บีว่านะคะ อันนี้คือบีก็ทดลองเลี้ยงคือกันค่ะนะคะ เนี่ยจ้ะบ่อนี่ก็เพิ่นก็กินปกติของเพิ่นเนี่ยค่ะเพิ่นก็อยู่ รอดปกติของเพิ่นเห็นบ่คะนั่น อันนั้นเป็นบักถั่วค่ะ บีเอาลงไปเป็นบักถั่วนะคะเพิ่นก็กินปกติอยู่ค่ะ ก็บ่มีอีหยังจ้ะ จ้ะ ถ้าสิถามบีว่ามีผลกระทบหยังบ่ก็ มีผลกระทบแค่ว่าเพิ่นสิไหลไปนำน้ำแค่เราต้องหาแนวรองไว้ <laughs> แนวซ่อนเพิ่นไว้แค่นั้นล่ะจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ